ครับสนใจอะไรสินค้าตัวไหนสอบถามได้นะครับ ร้านหนึ่ง rc กำแพงเพชรนะครับ อันนี้เดี๋ยวเราจะจัดประกอบชุดพร้อมบินให้ลูกค้านะครับ นี่ซูสามสิบกำลังขึ้นลำไว้นะครับ เดี๋ยวเราจะประกอบให้ลูกค้านะครับ อันนี้ลำตัวอย่างซูสามสิบนะครับ ที่ประกอบเป็นชุดพร้อมบินแล้ว นี่เดี๋ยวเราก็ทำการขัดทำสี แล้วก็ลงชุดไฟ อันนี้ก็จะเป็นอะไหล่ที่จะต้องประกอบนะครับ นี่ก็เป็นใบพัดนะครับ speed มอเตอร์ ตัววัดไฟ แบต สายคล้องคอ รีโมท servo speed ที่ชาร์จ มอเตอร์ ครับสนใจสอบถามได้ครับ เพจร้านหนึ่ง rc กำแพงเพชรครับ